สวัสดีครับ พามาเบิ่งไก่เลยครับมาชมไก่ครับไก่ไหม้ครับตัวนี้ เป็นพม่าครับ นี่ครับ ขนเขินงามครับ หน้าตางามครับ เป็นสีสาสีหวายเลยครับตัวนี้ เป็นครับแขวยังแข็งอย่าเขียวๆน้อยหนึ่งครับ งามครับไก่ตัวนี้ครับร้อยสองห้าสองหกครับสองสี่สองห้า เป็นไก่นุ่มครับไก่สิบเดือนครับสิบเอ็ดเดือน นี่ครับ ไก่ใหม่ๆว่าท่านปรับเลยครับ ว่าท่านได้เช็คเลยครับตัวนี้ ผมมีพี่น้องใครสนใจครับ ใครชื่นชอบไก่ชนครับ เบิ่งนะครับ งามครับพม่าแข้งคมครับ สีสันดีขนดีครับ นี่ครับ ไปหมักหนาเบื้องหนาเบื้องตาครับ เบื้องขาเบื้องแข้งครับผมมีพี่น้อง ขาเบื้องแข้งครับ ครับความงามครับ นี่ครับ ปลายข้อก็ บ่อยากพอดีแน่น้อยหนึ่งครับ ครับไก่กำลังคึกกำลังหาวครับ ไก่กำลังคึกกำลังหาว เบิ่งครับสมบูรณ์ดีครับ สมบูรณ์ดีครับขาแข็งเดือยตุ้มๆครับ เดือยตุ้มๆเบิ่งครับเบิ่งหน้าเบิ่งตาครับ นี่ครับ เบิ่งหน้าเบิ่งตาเบิ่งสีเบิ่งสันครับ นี่ครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามน้ำเลยครับเด้อ ติดตามน้ำครับไว้สื่นชอบไก่ชนครับ ตัวนี้ครับ อีกหนึ่งตัวครับ ฝากไว้อีกหนึ่งตัวครับตัวนี้ เบื้องหน้าเบื้องตาครับเบื้องขนครับ ขนนำขนงามครับซอยเลือกครับ หางยาวครับ เบื้องครับขางนี้ก็งามครับ นี่ครับ เบิ่งเลยครับเด้อ งามมีดีครับตัวนี้ แข้งขางามครับนุ่มๆพร้อมปั๊มครับ นี่ครับเบื้องหน้าเบื้องตาเบื้องสีเบื้องสันครับ มึงครับ ไก่คึกไก่หาวดีครับ เบิ่งเลยครับเด้อ สีสันดีครับ ขนดีครับ ผมพิเศษครับตัวนี้ ลีลามีหล่อมีชิงเตะด้วยครับ เก่ามากครับมีหล่อครับหล่อยาวครับ เป็นพม่าเหลี่ยมดีครับเหลี่ยมคมครับ ฝากไว้อีกตัวหนึ่งนะครับนี่ครับ
เออส่งรูปภาพส่งหยังที่มีมีของ
นี่ครับ
นายของแม่กับ
นี่ครับ
ของแม่ของแม่ของพ่อได้เอาลง
นี่เลยครับสวัสดีครับ